อยากขายข้าวน้ำพริกปลาแกะทำยังไงให้ง่ายเสิร์ฟให้ไวต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเรามาดูกันครับโดยวันนี้นะครับวัตถุดิบหลักเลือกใช้เป็นปลาแดดเดียวของเอโร่นะครับซึ่งปลานะครับก็มีหลากหลายชนิดเป็นไซส์หนึ่งกิโลนะครับทำให้เราสามารถคิดคอสต้นทุนได้ง่ายนะครับจัดการสต็อกหลังบ้านก็ง่ายครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับก็พร้อมใช้งานครับเราแค่ตัดถุงนะครับพร้อมทอดได้เลยเดี๋ยวเรามาลองทอดปลาแต่ละชนิดนะครับว่ามันจะน่ากินขนาดไหนครับโดยปลาชนิดแรกที่เราจะทำการทอดนะครับคือปลาสลิดแดดเดียวครับวิธีการละลายนะครับแล้วก็นำไปพักในตู้เย็นนะครับข้ามคืนหรือว่าหนึ่งวันนะครับให้ปลาเขาเนี่ยกลับมานิ่มนะครับหรือว่าถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะครับที่รีบใช้ด่วนนะครับนำแพ็กเกจจิ้งนี้นะครับแช่ลงไปในน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยครึ่งชั่วโมงนะครับเขาก็จะละลายได้อย่างรวดเร็วครับโดยที่เนื้อปลาเองนะครับจะไม่สัมผัสกับน้ำกลิ่นแล้วก็ character ของเนื้อปลาความหวานนะครับก็จะคงอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็อุณหภูมิที่ใช้ในการทอดนะครับจะเป็นน้ำมันร้อนครับแต่ว่าไฟกลางนะครับจะทำให้ปลามีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทอดปลานิลแดดเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาทอดตัวปลาดุกแดดเดียวกันนะครับเทคนิคการทอดปลาดุกนะครับผมให้เอาด้านหนังลงก่อนหนังเขาเนี่ยจะได้สวยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาทอดปลาช่อนแดดเดียวกันนะครับปลาช่อนเป็นปลาที่เมือกค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าอยากง่ายหรือว่าประหยัดเวลานะครับในการเตรียมของก่อนขายก็เลือกใช้เอโร่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นปลาช่อนนะครับที่เราทอดเสร็จออกมานะครับจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็สีนะครับจะเป็นเหลืองทองแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้สวยงามนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาทำส่วนของน้ำพริกนะครับเพื่อนำไปคลุกกับข้าวนะครับผมเลือกทำนำเป็นน้ำพริกตาแดงนะครับอันดับแรกนะครับเราใส่ตัวน้ำมันพืชลงไปนะครับพริกชี้ฟ้าแดงแห้งกับพริกจินดาแห้งนะครับผัดให้หอมเล็กน้อยนะครับระวังพริกไหม้นะครับ พอพริกหอมนะครับผมแล้วใส่ตัวหมูบดลงไปนะครับ กะปิเนี่ยเราใส่เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะครับแล้วก็ความเค็มให้กับน้ำพริกตัวนี้นะครับแล้วก็ผัดให้กะปิหอมขึ้นมานะครับน้ำปลาเทคนิคการใส่ก็ใส่ไปที่ขอบกระทะนะครับเขาจะมีความหอมของน้ำปลาขึ้นมานะครับน้ำตาลปี๊บครับผมแล้วก็ยีให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายนะครับ ครับผมพอทุกอย่างเข้ากันดีนะครับเราเติมน้ำสะอาดลงไปครับต่อด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวเขาไปนะครับให้น้ำเขางวดลงมานะครับ ครับผมแล้วก็เคี่ยวเขานะครับจนงวดได้ที่นะครับโดยสังเกตที่ฟองเขานะครับเขาจะเป็นฟองที่ละเอียดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราใส่ตัวหอมแดงนะครับที่เรานำไปเจียวจนกรอบแล้วก็เหลืองทองนะครับกระเทียมเจียวครับผม แล้วก็ผัดเขาอีกนิดหน่อยนะครับให้เขาแห้งนะครับ โอเคได้แล้วครับผม ครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาคลุกข้าวน้ำพริกตาแดงกันนะครับโดยส่วนผสมแรกนะครับจะมีข้าวหอมมะลิหุงสุกครับอันดับที่สองนะครับจะเป็นน้ำพริกตาแดงครับที่เราผัดเขาไว้นะครับคลุกให้เข้ากันนะครับคลุกเขานะครับอย่าบี้เขานะครับไม่งั้นเม็ดข้าวเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาจัดจานกันนะครับโดยนำข้าวปลาแกะอัดลงไปในถ้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นปลาแกะที่เราหั่นเขาไว้นะครับผม ก็จะตกแต่งด้วยยอดผักพื้นบ้านนะครับตามด้วยแตงกวานะครับ มะนาวเล็กน้อยครับ แล้วก็บนข้าวนะครับเราจะใส่ด้วยตัวหอมเจียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูข้าวน้ำพริกปลาแกะครับสูตรนี้เชฟการันตีนะครับอร่อยแน่นอนแล้วก็สามารถทำได้จริงแน่นอนท้ายคลิปนะครับมีตารางต้นทุนนะครับสามารถไปติดตามกันได้เลยครับ